ตั้งใจเอามารีวิวเลยแบบเลยอ่ะบอกเลยว่าชอบด้วยแปลกไปหมดเนื้อก็แปลกไม่เหนียวเนอะนะไม่เป็นขุยคือมันแบบงงมากๆอ่ะทำได้ไงอ่ะคือ feel โคตรดี
เกินไป
เชื่อไหมว่ามีโลชั่นที่แบบทำให้ผิวใสได้
ธรรมดามีเยอะแยะ
ทำให้ผิวอะชุ่มชื้นได้
ก็มีทั่วไปเลย
ถ้าช่วยเรื่องสิวที่หลังได้อะ
ก็ยังพอหาได้อยู่
หรอทำให้รูขุมขนกระชับได้
เกินไป
ลดรอยดำได้
ก็จะดีอะไรขนาดนั้น
<laughs> ทำให้ผิวอะชุ่มชื้นเต่งตึงไม่แห้งกร้านได้
เอาดีๆ
ยังลดขนทำให้ขนอะบางลงได้
ยังตึงมากจริงๆ
และกลิ่นคลายน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์บูการีสีม่วง
แรงมากอย่างนี้ต้องเกาะกระเตยเท่านั้นของกระเตยความสับความปังแบบนี้ แรงมาก
ใช่ แต่ต้องพูดว่าปังมากพี่นัทเพราะอันนี้คือ
ปังมากพี่นัท
Body Rejuvenation Gel โลชั่นที่แบบเพิ่งคลอดมาเลยทุกคนของฟิโลเน่ละมุนแน่ แต่อันเนี้ยคือฟิโลเน่เนียนแน่ เขาไม่ได้ตั้งมานะ แต่ตั้งเองเมื่อกี้ แต่อันเนี้ยจริงๆเขาเรียกว่าเจลละมุนลดขน พูดตรงๆนะ ใช้มาแล้ว ตั้งใจเอามารีวิวเลยแบบเลยอ่ะ บอกเลยว่าชอบด้วย เพราะถ้าไม่ชอบก็คือจะเงียบๆไว้นึกออกปะแต่อันเนี้ยชอบจริง คือแปลกมาก แปลกไปหมด เนื้อแปลกกลิ่นแปลกผลลัพธ์ก็แปลก ช่วยเรื่องขนลดขนขนบาง เอาส่วนผสมก่อนเลย ไหนๆก็คือพูดเรื่องเนี้ยแหละ โลชั่นทาตัว1หลอด แต่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ 9 ตัว คือมีฟิลิฮิปช่วยลดชะลอการงอกของเส้นขนใหม่ Hydrolyzed soy protein เป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้ความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองฟื้นฟูผิวแห้งเสีย Hyaluronic acid เพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวยืดหยุ่นลดริ้วรอยทำให้ผิวนุ่ม Hamamelis virginiana extract เป็นสารสกัดจาก witch hazel ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ กระชับรูขุมขนและก็ทำให้ผิวเนียน Licorice PT 40เฮ้ย <laughs> มันต้อง40หรือว่า 40หรือว่า 40 Licorice PT 40สารสกัดจากรากชะเอมเทศช่วยลดริ้วรอยลดฝ้ากระจุดด่างดำปรับสภาพผิวอะให้ขาวเนียน allantoin ปกป้องผิวกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงผิว เพิ่มความชุ่มชื้นกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ niacinamide ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดรอยสิวรอยแผลเป็นกระชับรูขุมขนปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ด้วย arbutin ต้านอนุมูลอิสระ ลดความหมองคล้ำจุดดำของผิวเป็นตัวที่แบบว่าทำให้ผิวขาวเนียนแบบกระจ่างใส salicylic acid ลดการอักเสบของผิวลดการอุดตันรูขุมขนลดการสะสมเคราติน ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของเส้นขนอะนั่นแหละครับทุกคน คือยังไม่จบนะ บอกแล้วว่าอันเนี้ยแปลกไปหมด เนื้อก็แปลกครั้งแรกที่ใช้เลยนะบีบเนื้อออกมาแบบพืด คือบูมติดบีบแบบโลชั่นอะปกติอะคือรูมันจะแบบเล็กๆเนื้อออกมาบูมก็เลยบีบเลยแบบพืดมันก็เลยออกมาแบบเนี้ยทุกคนคือบูมมาถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะนั่นอะคือครั้งแรกที่ใช้ก็สภาพนั้นเลย แต่ทุกคนเห็นป่ะเนื้อมันจะแบบแปลกมาก คือเนื้อมันไม่เหมือนแบบโลชั่นที่เคยใช้เลย เนื้อมันจะแบบว่าเนียนๆเบลอๆดูแบบเรียบๆความรู้สึกมันจะแบบด้านๆนวลๆแบบโอ๊ยบอกไม่ถูกอะดูเลยแล้วกัน แล้วบอกหน่อยว่ามันคือยังไง ทุกคนดู ทุกคนเห็นเนื้อปะเนื้อมันจะแบบด้านๆมันดูเหมือนจะสากนะมันบอกไม่ถูกแต่มันไม่สากมันด้านๆเนียนๆแต่เวลาทามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะคือด้วยความที่เนื้อมันใสแล้วก็แบบเบามากอะเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแบบเหมือนละลายอะทุกคนแล้วกลิ่นอะคือสุดจริงกลิ่นอะเนี่ยเห็นปะเนื้อมันแปลกมากแล้วเวลาลูบกับผิวนะไม่รู้ว่าแบบคิดไปเองป่ะนะคือเวลาลูบเหมือน feel แบบเนื้อมันแบบเนียนๆมือแบบฟึบไปเลยแล้วเหมือนจะแบบว่าไปฉาบผิวอะเนี่ยทำให้ผิวมันดูแบบว่าเนียนๆเบลอๆแต่อันเนี้ยแบรนด์ไม่ได้เคลมอะไรมานะทุกคนคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบบูมใช้แล้วบูมคิดไปแบบนั้นอะรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะแต่ก็คือแบบไม่ได้หนักผิวนะหรือดูแบบว่าจะอุดตันอะไรเลยซึมง่ายแบบซึมง่ายเลยไม่เป็นคราบไม่แบบไม่เหนียวเนอะหนะไม่เป็นขุยคือมันแบบงงมากๆอ่ะพูดตรงๆนะบูมอ่ะใช้เองอ่ะยังงงเลยคือมันเป็นความแบบว่าทำได้ไงอ่ะแต่ในแง่แบบดีนะแบบเฮ้ยได้ไงอ่ะ <laughs> ประมาณเนี้ยคือทาแล้วเนี่ยมันจะแบบเย็นสบายผิวด้วย base เป็นน้ำแล้วก็ไม่มีซิลิโคนเลยพยายามแบบดูหลายรอบมากว่าแบบเฮ้ยทำได้ไง <laughs> มันงงมันแปลกแต่มันก็แบบดีมากๆอะทุกคนด้วยความเนื้อนะคือสามารถใช้ได้หมดผิวแบบไหนก็คือใช้ได้ใครลองแล้วนะเล่าหน่อยว่าความรู้สึกอะของเนื้อมันเป็นยังไงแล้วคือกลิ่นอันนี้ชอบมาก เนี่ยเนื้อก็ชอบกลิ่นก็ชอบคือกลิ่นดีไม่ไหวนะเนี่ยที่ตัวเนี่ยชัดมากมันเป็นความหอมที่แบบน่ารักหอมแบบผู้ดีกลิ่นคือถ้าจะเทียบเลยนะคือกลิ่นของบูการีสีม่วงเลยแบบเลยอะคือตอนเนี้ยชอบใช้แบบตอนนอนมากๆก่อนนอนปุ๊บทาเลยทาปั๊บแล้วเวลานอนจะได้กลิ่นตัวเองแบบตลอดตลอดตลอดคือ feel โคตรดีมากๆพูดตรงๆนะว่าต่อให้ทาแล้วผิวไม่ใสเลยไม่ได้ช่วยลดขนหรือไม่ได้บำรุงอะไรเลยอะแต่จะซื้อมาใช้เพื่อเป็นน้ำหอมหรือทาก่อนนอนแล้วนอนดมตัวเองอะก็ซื้อพูดจริงๆเลยทุกคนคือชอบมากแบบมากแบบมาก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 บอกก่อนนะว่าที่อวยอะไม่ใช่เพราะแบบว่าอุ้ยของพี่นัทไงก็เลยอวยนู่นนี่นั่นมีแบรนด์คนดังมีแบรนด์ influ อีกเยอะมากที่บุมไม่เอามาอวยไม่พูดถึงบอกตรงๆว่าที่อวยเพราะชอบจริงและตอนเนี้ยจะไปซื้อน้ำหอมบูการีสีม่วงจริงๆมาใช้แล้วพูดจริงจะไปดูเลยอันเนี้ยบุมซื้อมาหลอดเดียวเพราะว่าอยากลองก่อนคือ490อย่างที่บอกว่าไม่มีคำว่า influ ใดๆเพราะว่าใช้ถูกใจถึงอวยใช้ไม่ถูกใจก็จบกันก็ซื้อมาหลอดเดียวแต่ถ้าซื้อ2หลอดอะหลอดที่2อะเหลือ390อย่างที่บอกว่าตอนแรกอะอยากลองก่อนจริงๆแค่นั้นเลยกลัวใช้แล้วแบบไม่ชอบนู่นนี่นั่นเวลาสั่งอะไรครั้งแรกอะก็คือจะสั่งไม่เยอะต่อให้แบบมีโปรก็เหอะแต่ถ้าดูคลิปแล้วเชื่อบูมสั่ง2หลอดได้เลยทุกคนเพราะบูมอะชอบจริงชอบแบบชอบมากแต่จะลองก่อน1หลอดก็ได้แล้วค่อยไปสั่งอีก2 <laughs> ถ้าหลอดหนึ่งอะคือ200กรัมนะได้มาตอนแรกคือแบบตกใจหลอดเท่าหน้าแต่ชอบสะใจโอเคทุกคนคือจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่รีวิวจากใจจริงๆอะคือปกติเป็นคนที่แบบชอบบำรุงผิวชอบทานู่นทานี่ทานั่นอยู่แล้วนึกออกปะแล้วแบบน้อยมากๆเลยนะโลชั่นอะมันมีกลิ่นหอมกลิ่น fruity เบอร์รี่นู่นนี่นั่นหอมกลิ่นหอมจริงแต่กลิ่นที่ชอบอะมันยากมากทุกคนมีไม่กี่ตัวบุญนับตัวได้เลยอันเนี้ยเป็นหนึ่งในแบบที่กลิ่นที่ชอบจริงๆแล้วทุกอย่างแปลกไปหมดจริงๆอะแปลกจนงงรีวิวยังงงเลยว่าจะใช้คำเรียกเนื้ออันนี้ว่าอะไรอะไรเงี้ยจะแบบเรียกกลิ่นนี้ว่ายังไงมันบอกไม่ถูกอะโดยรวมแล้วแบบโคตรดีอะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งน้ำใจด้วยใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรืออยากให้ลองอะไรแบบนี้อีกนะครับทุกคนโอ้หอมมากกินแบบดีเลยคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันบ๊ายบาย